เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ผมเอง VXD Game ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนแฮก Blockman Go ซึ่งในการแฮกครั้งนี้เราไม่ต้องใช้แฮกอะไรเลยนะ เราจะใช้โดยสิ่งของที่มีอยู่ในเกม ด้วยวิธีการก็คือ ใช้ไอ้สีเหลืองๆที่เป็นสมุดแฟลชนั่นเห็นใช่ไหมทุกคน ทางมันเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งทุกคน เราไปดูในเกมกันเลยเนาะ ไปเริ่มปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้เรื่อยๆ จากนั้นให้เรากดรูปภาพที่แฟลชแล้วก็กดต่อยมันนะ ชิดกำแพงสุด แล้วก็กดต่อยปุ๊บ ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวมีตรงนี้มาด้วยโอ้ว้าว it is so awesome ไม่มีใครทำได้แล้วแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถรอได้เลย อย่างอีปีก็สามารถเล่นด่าได้ด้วย ด่าคือ เฮ้ยหวัดดีเพื่อนทุกคนอยู่ตรงไหนกันหมดน่ะ
YOLO!
<laughs> มาใกล้ๆก่อน โอ้โห โดดเต็มๆอู้เป็นไงล่ะ ถ่ายรูปหน่อยเพื่อนถ่ายรูปหน่อย วิธีการออกมาข้างนอกแมป <laughs> แบบง่ายๆ ง่ายๆเกิน นี่ถ่ายรูปไว้ที่ระลึก นี่มันก็เต้นกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวทุกคนมันเต้นกันอยู่เนี่ย เดี๋ยว อ้าว อ้าวแม่โอ้อ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเร็วมากก็คือเวลาเราอยู่ตรงนี้เราต้องกระโดดตรงนี้ครับทุกคน แต่พอดีผมกระโดดไม่ทันนะ เฮ้ยทุกคนเวลาที่เราแบบว้ามาตรงนี้ระวังด้วยนะ เพราะว่ามันจะอันตรายมากเว้ย แล้วเราจะตายได้ถ้าเราไม่ขึ้นไปตรงนั้น ทางนั้นทางนั้นทางนั้นวิ่งทางนู้น แล้วก็กระโดดตรงนี้ผมปรมาจารย์การโดดตรงนี้แล้วทุกคน ซึ่งเวลากระโดดมันก็กระโดดแบบง่ายๆ easy easy บอกเลย easy GG จำมาแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้วบึ้งกระโดดดึง โอ้ได้โอ้ fuck ซื้อเกือบบิลเลียน fuck ตายอย่า
Say hello, who are you? And we'll start from scratch again. Gotta go, talk to you soon. Day by day I'm fading away. We get along just fine. I say everything you like to hear. It's funny how much I feel like I'm looking in the mirror. I can't remember who I am. Everything's a blur. Take me over. I'll be just what you like. This is what you wanted, right? Sacrifice all I know. I will teach myself to let go. Say hello, what's up with you? I'm starting to talk like you do. Here we go, I'll be gone soon. Day by day, everything has changed. We've grown apart this time. I can't figure out the reason why. It's funny how much I'd kinda like to see you cry. I can't remember who I am. Everything's a blur. Take me over. I've become what you like. I am what you wanted, right? Sacrifice all I know. I have taught myself to let go. Copy that, copycat. Copy that, copycat. I Can't remember who I am. Everything's a blur. Take me over. I'll be just what you like. This is what you wanted, right? Sacrifice all I know. I will teach myself to let go.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling.